วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นายประนต ธานี หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดนครพนม ได้จัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยในโครงการแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือ คณะเกษตรกรทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านท่าพันโฮง โครงการในครั้งนี้ได้จัดขึ้นณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนาทม อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม โดยมีนายประยงค์ เฟื้อยใต้ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครพนม เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และมีดร.ประทุมทิพย์ ม่านโคกสูง นายศักดิ์อนุสรณ์ วงศ์กาฬสินธุ์ จากชมรมผ้าครามย้อมสีธรรมชาติสกลนคร เป็นวิทยากร ถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องการย้อมผ้าครามด้วยสีธรรมชาติ เทคนิคการย้อมสีคราม และเทคนิคการทำให้ผ้านุ่ม เพื่อสนับสนุนองค์ความรู้และเพิ่มทักษะให้แก่คณะเกษตรกรทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ บ้านท่าพันโฮง สามารถนำไปปรับใช้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 คณะเกษตรกรทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านท่าพันโฮง ได้ส่งตัวแทนเข้ารับการอบรมโครงการจำหน่ายสินค้าออนไลน์กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ที่ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครพนมได้จัดขึ้น ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดนครพนม ชั้น 2 เพื่อรองรับการขายออนไลน์กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 รวมทั้งเข้ารับการอบรมโครงการอบรมทางไกล กลุ่มเกษตรกรภายใต้หลักสูตร ฝ่าวิกฤตโควิด ธุรกิจเกษตร โกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า